แล้วก็มาทดสอบเกม PUBG กันเลยนะครับกับ Lenovo IdeaPad Gaming ปี 2022 นะครับสเปคก็ดูใต้คลิปได้เลยนะครับกับ CPU i7 Gen 2 การ์ดจอ 3050 Ti นะครับเครื่องนี้แรม8นะครับแต่บอกเลยว่าแรม8ก็เล่นเกมลื่นนะแต่ถ้าใครมีงบหน่อยผมก็แนะนำไปแรม16นะครับแต่ก็ถ้าใครยังไม่มีงบ แรม8ก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับเครื่องนี้บอกเลยว่า เล่นเกมหรือว่าจะ stream ตัดต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยเพราะว่าเป็น Intel Core i7 ด้วยนะครับ Core Thread เนี่ยเยอะๆเลยนะครับ อันนี้ setting แบบ very low เห็นไหมครับโอ้โหลื่นไหลภาพสวยมาก120 140 เฟรม ครับดูดิ เนี่ยครับ setting นี่นะ very low ดูครับเห็นไหมเนี่ย ลื่นไหลเลยนะครับ อุณหภูมิ CPU นะครับก็ peak ๆเมื่อกี้ก็ประมาณ96องศาก็ถือว่าสูงพอสมควรเลยนะครับเมื่อกี้ก็เห็น98นะครับอันนี้เป็นห้องแอร์นะครับห้องแอร์นี่ถ้าเป็นห้องพัดลมผมว่ามีแตะ100แน่นอนเลยนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะผมอุณหภูมิ ประมาณเนี้ยในตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยอันนี้คือปกตินะครับแต่ก็ในส่วนของโน้ตบุ๊ก Lenovo เนี่ยเขาจะมี AI ในการช่วย ดูนะครับอย่างเช่นถ้าอุณหภูมิ CPU มันร้อนเกินไปนะครับมันก็จะลด clock speed ลงมาเพื่อที่จะไม่ทำให้CPU มันร้อนนะครับอย่างนี้นะครับถ้ามันเย็นๆเนี่ย clock speed ก็จะอยู่ประมาณ 4.0 นะครับแต่ถ้ามันร้อนก็จะวิ่งประมาณ 3.5 3.7 ประมาณนี้ นะครับแรมเครื่องก็กินไปประมาณ 7.4 กิกก็กินไปค่อนข้างเยอะเลยเวลาจะเล่นเกมถ้าแรมไม่น้อยเนี่ยก็แนะนำปิดทุกอย่างเหลือแค่เกมก็พอแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเปิด Facebook เปิด YouTube ไปด้วยเวลาเล่นเกมเนี่ยมันจะ lag มันจะหน่วงนะครับ ทีนี้ลองปรับ Ultra ดูนะครับว่าจะไหวไหมนะครับ อู้ ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดานะครับ Ultra frame rate ก็ยังสูงอยู่นะครับดูดิ90 เฟรม80 เฟรม อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ map ด้วยนะครับ ครับ เล่นลื่นมากครับภาพสวยโอ้โห นี่ครับ ลื่นไหลมากเลย แล้วยิ่งแบบหน้าจอเป็น sRGB 100% ด้วยนะโหสีสันโคตรสวยงามเลยครับทุกคน ดูดิเป็นไงสวยไหม โหลื่นปื๊ดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะปรับเป็น Very Low นะครับแล้วก็ Text to เป็น Ultra นะครับแล้วก็ View เป็น Ultra นะครับ ยิ่ง frame rate หลักร้อยเนี่ยก็เข้ากันกับหน้าจอโน้ตบุ๊กตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าหน้าจอเนี่ยเป็น 165 Hz นะครับยิ่ง frame rate สูงๆคู่กับหน้าจอเฮิร์ตซ์สูงๆแล้วเนี่ยเวลาเรามองภาพตอนเล่นเกมภาพมันจะดู smooth แล้วก็ชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ คือดีมากๆครับทุกคน ไปครับ ลองเล่นให้ดูสักนิดหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อแอปเปิลแบบ จะคิวได้บ้างเอ้าปืนนี้มันยิงรัวไม่ได้เหรอ เป็นไงครับภาพยังแจ่มเลย ใครยังไม่ดูแอดรีวิว FiveM นะครับไปดูกันได้ แอดได้ test รีวิว FiveM ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เล่นได้หลายเกมเลยนะครับเดี๋ยวแอดจะ ไป test Battlefield ให้ดูด้วยนะครับบอกเลยว่าแอดได้ลอง test เบื้องต้นแล้ว ทั้งที่แบบเป็นแรมแค่8อะแต่เล่นลื่นเฉยเลยนะครับอันนี้น่าจะเกิดจากตัว CPU นะครับค่อนข้างแรงแล้วก็มี P-core E-core นะครับในการประมวลผล ทำให้ถึงแม้ว่าแรมมันจะน้อยอ่ะมันก็ เล่นเกมได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เป็นไงครับ บอกเลยว่า ลื่นหัวแตกครับ PUBG โหย CPU ทำงานวัน 34% เท่านั้นเองนะ เปอร์เซ็นต์ที่เหลือเนี่ย ยังสามารถเอาไปยิง stream ได้อีกด้วยนะครับ สบายนะครับใครจะไปเล่นเกมใครจะไป stream กับโน้ตบุ๊ก Lenovo IdeaPad Gaming รุ่นนี้ CPU ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับรอติดตามได้เลยนะครับเป็นการ์ดจอ 3060 นะ เฮ้แล้วไปไหนกันหมด เสียงโคตรดุ เฮ้ย ทำไปเล่นไป ได้คิวเฉย อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวฝากไปดูรีวิวอื่นๆของ adpok ด้วยนะครับ